เราจะไปไหนกันคะ
โอ้โหแข็งแรงอยู่นะเด็กคนนี้
เราจะไปสวนกันค่ะ
มาเลยตามอยู่ด้วย
พ่อเป็นไงพ่อเป็นไป
ไม่ต้องปิดหรอกลูกไม่ต้องปิดหรอก
อ่ะถือ
เป็นพระเอกไป
ไม่ต้องปีนหรอก
ไปไป ไปไปสวนกัน
ไอ้ลุงออดนี่ ลุงออด
หลังบ้านของกบ อันนี้เผือกเต็มเลย นี่ที่เก็บฟางของแม่ ตอนนั้นยังไม่มีที่เก็บฟาง ตอนนี้มีที่เก็บฟางละ ไป
ไปไล่
คอกวัวยายออด ประตู VIP
ตำกบตำกบตำ
พูดไทยก็บซัด
หามาจะทางตาเลยลูก
เอานี่สองสาม
ใบเขา
บรรยากาศทุ่งนาตอนเช้า วันนี้กบจะพาทุกคน
หนึ่งสองสามสี่
ไป ดูสวนนะคะ รอบที่แล้วก็ไปเนาะแต่ว่าตอนนั้นค่ะอู้ข้าว
เจ้าบ่ปิดตามาดอกนี้
ฮะ แม่
เบิ่งแม่
ข้าวออกรวง
อันนี้นี่
ข้าว
อันนี้ข้าวไรเบอรี่
หลับตาหน่อย
อันนี้ข้าวไรเบอรี่ของยายเค้ก โหแม่มันสูงมากเลยต้นเขา
อีหากลับบ้านไม่ได้เลยเนี่ย
หลับตา เดินเร็วๆ
นี่จะถึงแบบนี้มาก่อนไม่ใช่
เออแม่เคยจังสูงเนาะรอบที่แล้วมาบ่สูง
แต่จำไม่ได้เลย
ให้โคตรไป
จำไม่ได้ถึงแบบนี้มาก่อน
ใช่ ข้าวคือสูงมากทุกคนดูดิ
มีน้ำไหมนี่
มีนิดหน่อย รอบที่แล้วมา รอบเมื่อ2 ปีที่แล้วกบก็มาเหมือนกันที่มาทำเรื่องนาน่ะ
นี่นะ
ทุกคนก็ไม่ได้สูงขนาดนี้มาดูน้ำนี่พวกเราจะต้องใส่บูทนะทุกคน ดูทางแม่เบิ่งหำน้ำ
โอเคมีใครจับไหม ไม่จับเลยไหม
ชุบ
อย่าไปทางนั้นมาเร็วๆเข้า
นี่สวนของเราอยู่ตรงนี้ เห็นกอไผ่ไหม
นี่ไปตรงนี้นี่มาทางนี้นี่
มา
ป้าไม่จ๋าไป
ตรงนี้
ไม่ไปทางยาย ไปทางแม่จ๋าใหญ่
เจอมาเปิดมาปักเป็ดมาปักเป็ด จับปลาได้ไหมเจอ
มันจะไปได้ไหมนี่
มันจับได้ไหมนี่
รู้ให้มันจะไปได้ไหม
เดินดีๆลูกที อย่าจับ แม่จะจับมือเองไป
เจ็บคอแมงมุม แมงมุมนี่ ขี้ดื้อจริงๆ
เดินดีๆเดินไปข้างยาย
เดี๋ยวพ่ออีกรอบนึง
โอ้ แสงตอนเช้าสวยมาก
โอ้ น้ำเลย
น้ำเลยไปเดินเดินเดิน
น้ำตรงนี้ก็เต็มน้ำตรงนั้นก็เต็ม
เร็วยังไม่นึ่งข้าวเหนียวเลย แม่จ๋าก่อไฟเอาไว้นุ่น เดินเร็วๆหน่อยครับ
ช่วยเพียให้กับที
ฮัลโหล Talk to your daughter.
Meg, yes, Chris. Yeah, man, check out the rice field, man. Oh, this up. See how tall the grass, the rice thing is?
Father
ลองมาทางนี้
Father เป็น farmer.
So see the water in the rice, man? Yes, well, this is not our rice thing section, but it's water right there.
Yeah.
Sometimes they catch a fish, catch fish, mudfish, snake fish, we call it. Yeah, I put like small, small, like thing, pole thing.
มา
Come in the afternoon and come back in the morning and check on it. See you get any fish online.
ไปแล้วสีเขียวๆอะเขียวๆคืออะไรบอกลูกยัง
It's a rice thing, the rice y'all eat. I think this couple of acres belong to the family. I believe this one, this one,
Yeah, here.
this one.
No, over there.
Somewhere around this belong
Yeah, around.
to a family.
Yeah.
That's it.
Walk, walk, walk. And สวนภาษาอังกฤษเขาว่าอะไรสวน
Oh, that's a garden right there. It used to be a rice paddy, but turned to a
ปลูก หญ้าไว้ให้วัวให้ควาย
vegetable garden. Vegetable garden grass for the buffalo,
Yeah.
for the cow.
Yeah.
You see a pond right here.
I inside เอ้ย over there have bamboo, have a coconut.
Bamboo, coconut,
Yeah.
ระวังนะ
and
เดินดีๆเร็วๆ
pond right there.
ไม่ถึง
What pond?
Every now and then, a couple of years, they have to drain out the water and catch a fish.
ที่คนนะ
Yeah.
But not this year. We missed out on this year.
ทุกคนสวนของกบ แม่เขาปลูกหญ้า ที่ยายอยู่ไหนเอายายอยู่นี่ คุณแม่เขาเก็บใบกะเพราอู้แค่แม่เด็ดหอมมาก แค่แม่เด็ดก็หอมมากแล้วแค่กินแค่เด็ดมา
นี่อะไร
นี่ต้นหญ้าต้นหญ้ามันบนนี่แม่
นี่
นี่อะไรนี่
ต้น
ต้นหญ้า
ต้นหญ้าเอาไว้วัวควาย
ก้อยกับต้นก้อยกับต้นหญ้า
ต้นหญ้าลูก ต้นหญ้านั่นแหละ
กับต้นก้อยน้ำ
อันนี้ you have a flower
ย่า
ภาษาคอไทยคอขี้เหล็ก
นี่ที่ฉุปลานะ
ขี้เหล็กเนอะขี้เหล็กบ่
นี่ที่ฉุปลานะ
ยอดกินบ่
Yeah. ไทยคอขี้เหล็ก
ขี้เหล็ก
Yeah.
Eat that thing. Yeah.
นี่ที่
And
แม่พาที่ฉุปลาหน่อย
นี่ไง นี่ไงที่รักฮัลโหล
Oh, this too. Check out the pond.
อะไรนะ
What?
ไหน what?
Oh, wow, the big old pond all filled up with water. Should be
เป็นแบบนี้เลยเหรอ
fish. Should be something there, Chris. Come fishing, man.
And อันเนี้ย
Oh man.
ที่รักลูก tree อะไรนะ
ฝรั่ง
No ขนุนอะ
ขนมขนม
ขนุนสีเหลืองๆ Jackfruit เออ jackfruit
Jackfruit right there.
Yeah, jackfruit
โอ้ยพี่
coconut
ไม่ปลูกเมื่อไหร่นี่นาถึงจะถึงนาถึงจะครึ่งไหมนี่
มันไม่ใช่เวลา ไม่ใช่เวลา
7 ปี
and bamboo โอ้โห Can you see?
Bamboo shoot.
มีไหมหาหน่อยสิ พ่อตัดไปแล้ว
นี่ไง bamboo นี่เล็กนี่บอ
ไหน ไหน
นี่เล็กแบมยังไม่เกิด
Yeah ได้อยู่นี่
bamboo
นี่ทุกคน
bamboo
บ้านเราก็มีแล้ว
มี
ที่อย่าเหยียบอย่าเหยียบ
อากาศ
แล้วก็เขามีสระน้ำสระน้ำนี้เวลามันแรงๆอ่ะ มันจะเห็นได้ชัดตอนนี้น้ำ
ไม่
ตอนนี้เวลา
นี่ที่ถูปลาของหนูมันมีปลา
ลูกค้าโอเคโอเคแม่จ๋าพูดพอเวลาแบบ
อะไร โอ้แม่จ๋าเนี่ย
เวลาแบบว่าอะไร น้ำแห้งแบบหน้าเกี่ยวข้าวอ่ะ ก็จะแบบ
ไป
เห็นทุกอย่างได้ชัดเจนมากขึ้น
พ่อ
แต่ตอนนี้มันเป็นน้ำมันก็เลยดูไม่รู้อะไรแม่เขาก็ปลูกขาเอาไว้ จริงๆแม่ปลูกผักที่นี่เยอะมาก แต่ตอนนี้ไม่ได้ปลูกค่ะ ยอดอะไรนี่
ฮะ โทษ แม่ไม่ใช่
ไปไปไป
Bamboo too
พาลูกเดิน
ไปไหน
มันมี
ไปดิไป
วงด้วยนู่นไปถ่ายเอาต้นเขียดทางนู้นด้วย
เอาแม่ปลูกไผ่ไว้หมู่นี้คือกัน นี่ไงกอไผ่
อันนี้ไผ่เล็ก อันนั้นไผ่เล็ก
อ๋อไปโอ้เมียนี้หอยนางรมต้องเข้าแล้ว ไปไปไปดูฝั่งนู้น
แม่เอาน้ำออกเมื่อไหร่นี่ปี2 ปีแล้ว
ไม่เอาน้ำออกอะไรเพราะหน้าเกี่ยวข้าวมันก็แห้ง
แห้ง
ไม่สูดน้ำจับปลาเมื่อไหร่2 ปีแล้วห้องนะ
เออ
ก็เดือน11เดือนเอ้ยเดือน12เกี่ยวข้าวเสร็จเอออาร์ตมาไหน
อ๋อปีที่แล้ว
เอาตัวน้องนาทีทางซ้ายลูก
นี่ไปทางนี้ลูกนี่ ยุงนะยุงนะลูกยุงกัดแขนนะ
เราก็จะมีฝั่งนี้โอ้
จะว่ากับ
I have
เออนี่ว่ามันเขาเอาไปเบิดนี่
papaya เหรอ
เนี่ยเออ
ขับรถ
มีต้นมะพร้าวพ่อเอาไว้ต้นมะพร้าว
นี่ papaya
เออต้นมะพร้าวมันบ่ติดอยู่นะ
I have papaya too โอ้โห flower papaya too much
อ่ะ
อ๋อ
ที่รัก
พาย papaya
Yeah
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
อ๋อเคยเด็กยัง
ฮะ
แม่เคยเด็กยัง
ไม่ได้จะกลับบ้านเดี๋ยวนี้เอง
แม่เด็ดไปแล้วไง
อ๋อ
แม่เขามีแม่เด็ดไปแล้วใช่ไหมแม่
ว่าตาพอจิไปนั่นเลย
ฝั่งนี้ก็จะเป็นอีกที่หนึ่งเมื่อก่อนเราใส่ฟางตรงนี้ แต่ตอนนี้มันเป็นแบบนี้แล้ว
ใช้ได้ไหมนี่
ลมมันออก
ใช้ไม่ได้
ไม่ได้เหรออ๋อ
ใช้ได้
เปียก
ไหน
เปียกตะไคร้มันอันนี้เบิดแล้ว
โอ้โห ดูเพียกแม่ เขาเรียกว่าเผือกไม่ใช่เพียก <laughs> ข้างหลังโอ้มีต้นกล้วยด้วย I have banana too. You see?
เอาวัว
You can see นั่น
ไอ้นี่
over there. มีต้นเผือก มีต้นกล้วย เผือกภาษาอังกฤษว่าอะไรนะ
ไก่อยู่หน้าแปลงไก่ฟ้า
ที่รักเผือกภาษาอังกฤษว่าอะไรนะ เผือก
เผือก เผือก what you call the thing ไม่รู้
โอ้
One เผือก
ไออย่างเนาะขนาดภาษาฝรั่งนะนี่ โอ้จะแม่นเนาะ
ไม่ใช่ potato
ไม่ใช่เผือกเผือกไปเป็นเผือกที่บัวลอยเผือกที่หนูทำให้ตัวเองกิน
เออ นั่นแหละ นั่นแหละบัวลอยเผือกนั่นแหละ
โอ้ย
On those potato.
โนโนอย่าลงไป
ว้าว
ไป
ดอกไม้สวยมาก ปะปะโอเคปะ
ข้าว
ฮะ
ดูข้าว
โน่นข้าวของเราอยู่ฝั่งนู้น
เดี๋ยวไม่อยากง่ายคือกู ไอ้แดง
over there
แดงแดงบ่ไม่เที่ยง
my rice ต้นข้าวสีเขียว โน่นทุกคนข้าวของกบ ถ้า2 ปีที่แล้วจะจำได้ว่ากบถ่ายเนาะตอนนั้นยังต้นเล็กๆ ไปถึงต้นไม้นั้นใช่ไหมคุณแม่
จ้า
นั่นอะไปถึงต้นไม้นี่เห็นไหม จากตรงนี้ไปถึงตรงนู้นถามว่าไกลไหมไกลเหมือนกัน โอเคปะ
มา
bye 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 ก่อนครับ bye bye กล้องหน่อย bye bye camera
พี่ bye bye.
บาย
bye bye
Call me.
มา
<laughs>
ระวังนะ
นี่มีต้นฝรั่งด้วยนะ
ทุกคนระวังนะ
เราทุกคนระวังนะ ตัวเองนั่นแหละระวัง
มา
มีการบอกทุกคนระวังนะ
ทุกคนจะจ้องนั่นแหละระวัง
โอเค โอเคแม่จ๋าก็ระวังพ่อจ๋าก็ระวัง
ทุกคนในจ้องนั่นแหละระวัง
ระวังนะ
นี่ระวังนะ
ทุกคนใน
ไม่รู้ใคร ทุกคนรวมกับเธอด้วยใช่ไหมน้องนาที
แม่แม่ระวังนะแม่จ๋ามันมีที่จมนะ
เฮ้ยระวังนะแม่จ๋าเมื่อกี้
ที่ต้องดูคน
ชอบเลยนี่บอแมนชอบชอบเลยนี่ ที่เก็บฟางของกบ แต่ว่าตอนนี้ไม่มีฟางแล้ว เพราะว่า มันหมดแล้ว ตอนนี้เราก็จะเกี่ยวหญ้าให้วัวให้ควายเอาทุกคน คลิปอาจยาวนิดนึงนะ พาเดินเที่ยว ในสวน นี่ก็คือวัวของเรา หมายข้าว หนึ่งสอง สาม สี่ ข้างในอีกตัวหนึ่ง ห้า and ควาย buffalo หนึ่งตัว มีทั้งหมดหกตัว สองสามสี่ห้าหกหกตัวนะคะ แล้วก็มีเป็ด หลายตัว เราจัดการไปแล้วสองตัว